ผมสีดำดูน่าสนใจยิ่งขึ้น ตัดผมสั้นหน้าสดอยู่บ้านเลี้ยงลูกชายเอง คฤหาสน์ จุ๋ย วรัทยา หลงลูกชายหนัก น้องพีเจ ห้าเดือนจ้ำม่ำผมดำหล่อระดับพระเอก น้องพีเจลูกชายพ่อพุทธแม่จุ๋ยลูกนี้หล่อสู้กล้องมากตกหัวใจพี่ๆไปหลายดวงเลย เป็นอีกหนึ่งซุปตารุ่นจิ๋วที่พี่ๆแฟนคลับเห็นเมื่อไหร่ เป็นต้องหัวใจละลายสำหรับน้องพีเจลูกชายสุดที่รักของจุ๋ย วรัทยากับดีเจพุทธ พุทธิชัยเกษตรศิลป์ที่ตอนนี้หนุ่มน้อยอายุห้าเดือนแต่บอกเลยว่าโครงหน้าชัด ผมดกดำยิ่งมองยิ่งหลงรักยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆ ล่าสุดหนุ่มน้อยพีเจมาทำให้หัวใจของพี่ๆละลายอีกแล้ว จากภาพในอินสตาแกรมของแม่จุ๋ยที่กำลังอุ้มลูกชาย ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าน้องพีเจฉายแววเข้าวงการแต่เด็กเลยจริงๆ เพราะยิ้มสู้กล้องมากๆ ไม่ว่าจะมุมไหนก็ฉีกยิ้มแฉ่งแบบรู้มุมรู้งานเป็นที่สุด งานนี้แม่จุ๋ยถึงกับต้องบอกว่าลูกชายเป็นตัวแทนแม่ได้แล้ว สู้กล้องแทนแม่ละหนึ่ง มองกี่รอบก็ใจละลายไปเลยจ้าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ เป็นอีกหนึ่งคู่คุณพ่อคุณแม่ลูกอ่อนที่ถึงแม้นางเอกสาวจุ๋ย วรัทยาจะเพิ่งคลอดลูกชายน้องพีเจได้ไม่กี่เดือน แต่เธอก็ยังแบ่งเวลามาดูแลตัวเอง และสามีพุทธพุทธิชัยได้อย่างดีอยู่เสมอ ล่าสุดพุทธจุ๋ยก็หาจังหวะขณะน้องพีเจนอนหลับควงแขนกันออกไปสลัดลุคด้วยการตัดผมทรงใหม่ พร้อมอวดภาพให้เห็นและเขียนแคปชั่นไว้ว่า จังหวะลูกหลับพ่อแม่แวบไปตัดผมกันครับบก งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์กันทันที ซึ่งหลายคนได้พูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าพุทธจุ๋ยเวอร์ชันนี้ดูหน้าเด็กลงมาก ไม่รู้ว่าน้องพีเจได้เห็นจะยังคงจำหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้บ้างหรือเปล่านะ